วิธีตัดทรงนักเรียนง่ายๆนะออมเอาหาขวัญให้เจอนะขวัญอยู่นี่
เนี่ยเราต้องมีความยาวด้านหน้า
คว่ำเรียนลง เปิดเครื่องเลยจิกต่ำกว่าขวัญประมาณ
เราต้องเหลือ
ต่ำกว่าขวานสองสาม
สัก2 นิ้วแหละ
คือเราแค่
นิ้วแล้วค่ะสอง
2 พอ
แค่เนี่ย
สอง
วัดระยะดิ
แล้วตรงเนี้ยเนี่ยที่บอกแล้วเราใช้เรา
จิกเลย
ถึงจะจีบ
จิกลากลงเอานิ้วออก
เพราะผิดคือมงกุฎแล้วหยุด
มา
นี่แหละเราจะเอาความยาวตรง
จิกลากไปหาอะไร
ไปหาข้างหน้า
บริเวณ
ไปหาหางคิ้ว
หางคิ้ว
เพื่อมาวัดขวางด้านข้างที่เป็นคิ้วส้ม
ข้างนี้หางคิ้วนะ
เนี่ยช่วงบริเวณตรงเนี้ยที่เราถาม
อ่ะจิกไป
ว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราตัดตรงไหน
จิกไป
ตามธรรมชาติอะ ตรงเนี้ยมันมีรูปกระโหลกศีรษะถูกไหม สมมุติว่าตรงเนี้ยเราเหวี่ยงยกขึ้นไปความยาวประมาณ3
ไปจิกไป
หรือ 4 มิลถูกไหม เรายกตรงนี้เลยความยาว3 4 มิลตอนที่เราเหวี่ยงมา
ดี
มันจะอยู่อย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกไหม
พอถ่ายทิ้งเลยข้างล่าง
เพราะฉะนั้นช่วงบริเวณตรงเนี้ย มันจะต้องยาว
ถ่ายยาวๆถ่ายไปถ่ายใดแล้วหยุด
กว่า เล็กน้อย
ถ่ายแล้วไปหยุดที่ใต้เส้น
ถูกไหม
ไปถ่าย
เพราะกะโหลกเราอ่ะ
เอาแปรงมาด้วย
มันอ้วนแล้วก็ติดไปหาหูถูกไหม
แปรง
ถ้าเราตัดตรงนี้ยาว
ถ่ายไปถ่ายไป
เท่ากับตรงนี้ก็ไม่ได้ผิด
ปัดขวาให้สะอาดด้วย
เราค่อยมาแต่งขอบ เนี่ยเราค่อยมาแต่งขอบให้มันสวยงาม อีกทีหนึ่ง
ถ่ายสะอาดเดี๋ยวมันไม่สะอาดเห็นไหมเนี่ย
ถูกไหม
มันไม่สะอาด
เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออเนี่ยนี่แหละทรงเสยที่พี่เต้ยถามเมื่อกี้นี่แหละ
ถ่ายเร็ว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 
เรากำลังหาวิธีว่าเราจะสอนเราจะอธิบายยังไงให้เธอเข้าใจง่ายๆแล้วก็มันเอาไปทำได้จริงๆ
ดี
ถามว่าทำไมตรงนี้
เพราะว่าตุ๊กตุ๊กตรงก็คือจะให้ตัดแบบนี้ข้างหูข้างหูไง
นี่ดำอยู่ดำอยู่ดำอยู่
ไม่
ข้างปิดตัดแบบนี้หมดเลยใช่ไหม
1 2 3 4 5 เห็นไหมจำจนกว่ามันจะหายอ่ะ
หนูก็เลยแต่ว่าตรงเนี้ยมันเริ่มจากตรงนี้
จนกว่ามันจะสั้นอ่ะ
หนูก็เลยว่า
ไปไป
เขาเรียกทรงเสยไง
อ๋อ หนูก็เลยว่า
เนี่ยเขาเรียกทรงเสย
เออไม่เข้าใจละ
เป็นทรงที่ ทรงเสย
เอาพอ
เปิดหูอ๋ออันนี้ของทรงเมื่อกี้นี่
ถ้าสมัยโบราณอ่ะโบราณจะไถเขาจะเผยขึ้นเลยนะจะเผยขึ้นไปอย่างนี้เลย
อันนี้ทรงเสย
พอถึงเส้นแล้วก็จะเผยขึ้นไปอย่างนี้เลย
ทรงเสยนะทรงเสย
เนี่ย โบราณ
ไว้ทรงเสย
ตรงเสยไม่ใช่วิกกี้
เรียกไถกำหนดความขาวแบบลักษณะแบบเผยๆขึ้นไปเลย
ไม่ใช่ทรงเสยคือจอน
อ๋
จะสั้น
เป็นการลบเส้นไปในตัวไงเห็นไหม
อ
จอนจะไม่มีจอนจะสั้น
เส้น มันจะหายไปในตัวใช่ไหม
เพราะมันเกิดจากเราอะเอาตรงนี้
อันนี้แบบโบราณนะ หายอย่างเส้น
หายแล้วค่ะ
นะคะ
เผยๆขึ้น
ความยาวมันไม่ควรตรงนี้เราก็ไปกำหนดเอง
เห็นไหมลองทำดิ แล้วเหลาเข้าไปเลย
มันไม่ควรยาวมากเพราะข้างมันสั้น
มันเป็นทรงเสย
กุมหัวไว้ด้านซ้ายอ่ะมือกุมหัวไว้
ไม่ใช่ วิกกี้ที่จอนเลย
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
อ๋อ แสดงว่าถ้ามีจรกับทรงเสยไม่เกี่ยว
แล้วก็เธอก็ สไลด์ขึ้นไปเลยเนี่ย เชิดเชิดใบมีดเห็นไหมใบมีดมันเชิดเชิดนะ มันไม่จิกอย่างนี้นะมันเชิดเชิด
จอนมันจะตั้งแบบนี้
การลบเส้นไปในตัว
ไอ้ทรงเสยเห็นไหม
อ๋อทรงเสย
มันสั้นเลย
อ่ะไปเหินๆไป
นิยม
ขึ้นไปอีก
สวที่ตัดอยู่บ้านเลี้ยงงูเลี้ยงหมา
จวดไปเลยจวดจวดไปเลย
เธอก็ยกอย่างเงี้ย
เนี่ย
สั้นๆ ยาว
เห็นไหมเส้นหายไปเลยใช่ไหม
เนี่ยตัดเชื่อม
มา
อ๋อ
มันคนละทรงกันแล้วข้างๆมาก็พอบางผมมา
นั่นแหละดี ดึงหัวเข้ามากุมหัวไว้
ตรงเนี้ยมันอาจจะยาวมันแค่
อย่าให้เขาทิ้งหัวไปที่อื่นเนี่ย
ก็ให้มันสวยๆหวานๆเอาก็เอาสวิตช์อี้เข้าไป
เราก็ตามตัดไม่ไหวนะ คนนอนกับคนไม่นอนมันต่างกัน
คือที่หนูทำมันหนูเข้าใจว่ามันเป็นทรงทวิตที่ตัดแบบ
แค่นั้นเอง โอเค
โอเคไหม
นี้ก็นึกว่าทำไมกูไม่ใช่
ค่ะตรงนี้
หูตรงนี้วะ
ไม่มันคนละทรงกัน
อ่าเข้าใจแล้วก็คืออีกทรงหนึ่งเป็น
ก็ ก็
เอาทีนี้ถอยสุดเลย
ทรงสวยแบบตัดให้สั้น
ใช
ถอยสุดคอนโยก
เหมือนกันเพื่อเกี่ยวกับ
่
สุดเลย
ว่าเปิดหูปิดหูแล้วแต่เรา
มันคนละ
ทำไปรอบหัวเลย ย้ำทำนวลไปรอบหัวเลย
ถ้าสอนตัดแบบเดิมอ่ะเธอก็จะได้แบบเดิม
ดี ดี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 
เธอสอนตัดแบบใหม่ทรงใหม่ แล้วให้เธอเอาไปรวม
นั่นแหละไปแปรงปัดออก
ให้เอาไปรวมใน
ตรวจไปด้วย
เอาข้างๆโอเว
คือมันก็สั้นเหมือนกัน
ดี
ก็สั้นเหมือนกันมันก็เป็นทรง
แค่เราถ้าเราอยากให้อันนี้เราก็มาแต่งตรงนี้
ดี
ใช่ แค่นั้นเอง โอเคไหม
ตัวนี้ดำๆเห็นไหมเนี่ย
เอาลองนั่งนึกดูว่าทำดู
ดำๆอยู่สไลด์อีก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเกาะตรงอ่ะ
พอพอพอ หายัง ตัวไหนยังดำอยู่
ค่ะตรงนี้มีตรงนี้
ช่วงเกาะตรงที่พวกตีนผมที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเกาะตรง
นี่ดำเลย ตรงน้ำหนัก
เนี่ยเกาะตรง
ไปที่มุมด้านซ้ายใช่ไหม
เห็นก็คือให้
แล้วก็มุมด้านอะไร
ขวา
ทำให้บาง
มันเนี่ย
ให้บางตรงนี้นะทำให้มันบางแล้วก็เกาะ
ดำๆอยู่เนี่ย เชิดเชิดขึ้น
ขึ้นไปจากเกาะตรงประมาณ
ให้มันนวลใช่ไหม
1 นิ้ว
เอาปรับฟันศูนย์
ความบางเลยนะ
เอาหวีมา หวีขาวใหญ่
ตีนผมอ่ะ
นี่ไง
ก็คือ
จำได้ไหมทั้งหมดมีกี่แถว
ประมาณขึ้นไปประมาณนิ้วหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่
มีสี่แถวนะแถวที่
บางแล้วมันสวยไงเลยว่ามันไม่เป็นขอบเห็นไหม
หนึ่ง แถวที่สองสามสี่นะแนวนอนนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรแถวที่หนึ่งแนวขวาง
แล้วก็มีนี่ด้วยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
สามสี่เธอไถแนวขวางมา
เห็นไหม
ไถมาเลยแถวที่หนึ่ง
เห็นไหมความเป็นจริงเห็นไหม
ใช้หวีด้านไหนจำไว้ได้ยัง
ไปทางนี้นะคะ ไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช้หวีด้านไหน
ด้าน ด้านห่าง
ใช่
สั้น
ไถเลย
ยาวยาว ยาวยาวยาว
แถวที่หนึ่ง
เห็นไหมถ้ามันก็เกิดจาก
หนึ่ง
จวดเลย
นี่แหละ
สองสาม
คน
สี่
แค่นั้นเอง
ห้าพลิกหวีกลับ
เอาใหม่ไถมาใหม่ ไถมาใหม่ไถใหม่ไถ
จบ
หนึ่ง สองสามสี่
ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรมาก
ห้า หก
เอาใหม่
มันก็ไปฝึก
ไถเอง
คิดว่าเธอทำได้
หนึ่งสอง
โอเค
สาม
ถามก็ถามก็
สี่ ห้า
ต้อง
หก
เอามาแถวที่สอง
กลับแถวที่สอง หนึ่ง สอง
เอาใหม่
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
คุณก็นั่งเสริมสวยตัวเองอ่ะเนี่ยผม
หนึ่ง
เนี่ยผมอย่างนี้นะ
สอง
ผมอย่างนี้หรือว่า
สาม สี่
นั่งเสริมสวยตัวเอง
ห้า
ว่าอย่าง
1 2 3 4 5
ทำเองเอามา ทำเองนี่ แถวที่หนึ่งมา เอาหวีขูดออกสิ เดินมา
1 2 3 4
เดี๋ยวระวังมุมด้านซ้ายออกนอกหวีนะตอนในไถอ่ะ
5
เนี่ยตอนเนี้ยระวังมุมซ้ายออกนอกหวีนะให้มันอยู่บนหวี ไถไป
1 2 3 4 5
พอไปถ่ายแถวที่สามเลย แถวที่สามเนี่ย ยกขึ้น
2 3
หัวลายนะ
4 5 6
เอาใหม่ ถ่าย
1 2 3 4 5
ดี
6
เอาใหม่ตัวนี้ยาวอยู่
1 2 3 4 5
อย่ากระแทกอย่ากระแทกไปไป
6
หวีออกเอาตัวนี้สั้นลงมานิดนึงตัวที่สี่
อ๋อนิ้วหนูค่ะ
ออกไป ค่อยๆนิดเดียว ออกนิดเดียวเยอะ ตัดให้มันลอยๆให้มันเท่ากับชั้นที่สาม แถวที่สามอ่ะ เห็นนะโอเค ขูดหวีออกหวีขูดออก แล้วยัง นะ ตัวนี้มันดำนิดนึงใช่ไหมเอาออกสั้นตรงนิดนึง อย่าหลับอย่าหลับ อะไรวะ พอหวีออก หวีขูดออกนี่ดำดำดำหน่อยไล่ออกให้มันบางนิดนึง มันเข้มไปหนาไปสไลด์ ดี1 2 3 4พลิกหวีกลับเลย
3 4พลิกหวีกลับ
ดัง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 
1 2 3 4พลิกหวีกลับ
ดีมาทีนี้มายืนฝั่งนี้ ตัดสวนกันไปใช่ไหม แถวที่หนึ่ง หนึ่งอยู่นี่
1 2 3
เออ
4 5
เอาไหม
1 2 3 4 5
ดี เอามาต่อ ย่อลงย่อหัวลงดิ นอนนอนลงไปดิ นอนลงอีก ไปถ่าย แถวที่สองอยู่นี่ถ่าย ไม่ได้ยินเลยได้ยินเสียงเลย
2 3
เอาไหมเอาไหม
1 2 3 4
ช้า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 
5 พลิกหวีกลับ
เอาใหม่เธอจะไถสเปซสปาอย่าไถเป็นคนเมาไม่เอา
1
เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น
2 3
เออ
4 5พลิกหวีกลับ
ดีขูดออกสิเนี่ยขูดออก เออเอาใหม่ตัวนี้มันยังดำอยู่เธอถอยหลังมาดิเธอถอยหลังมาดู เห็นมันดำไหมเนี่ย
ค่ะ
เอาไล่ใหม่
1 2 3 4 5พลิกหวีกลับ
ดี ดี
1 2 3 4 5 พลิกหวีกลับ
พอ เอาไปถ่ายแถวที่สาม
1 2 3 4 5 6
พลิกไปลง
พลิกหวีลง
จับประเด็นวิธีที่สองนี่ ดี ตัวเนี้ย ถ่ายออก
1
ถ่ายมันเต็มหน้าดิ
2
เออ
2 1
เฮ้ย
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะหลับไปแล้วเหรอ
อะไรวะ
1 2 3 4 5
พลิกไปลงอ้าว
พลิกหวีลง
ตัดนิดนึงข้างบนเนี่ยอ๋อนิดหน่อยหน่อยหน่อยนิดเดียวนิดเดียว ตัดพอเข้ารูปเข้าทรง ไถมันเต็มหน้าสิครับพี่น้องเออ เหมือนมันไปแอบไถกันนี่
กลัวฮะ
เอาไปข้างหน้าทีนี้ไถแบบไปขวางสี่แถวเหมือนกันเอา center ก่อน center ก่อนไถมา center ก่อนถึง center ตรงเนี้ยยกขึ้นแล้วก็ไถ เห็นไหม โอเค
6
ไปแถวที่สอง
แถวที่สอง
ลองเลย
ข้างๆ 1 2
เฮ้ย
ไม่ชอบหลับเว้ยไอ้ถังทอง
เฮ้ย
เมื่อคืนไม่ได้นอน
อะไรวะ
ไม่หลับแล้ว
1
อากาศมันเย็น
2 3 4 ห้า หก
ตัวนี้เธอเห็นมันเป็นหลังเต่าไหมเนี่ย เธอเห็นมันหัวแหลมไหมเนี่ย
ค่ะ
ปาดออกอีก ปาดเลยแนวขวางอ่ะนั่นแหละปาดเลย ไม่โดนไม่โดนเธอปาดจากข้างหลังมาเธอปาดจากนี้มา ปาดจากนี้มา ใช่ไหมเนี่ย ก้มหัวดูก้มดู ถ้ามันมีหลังเต่าก็ปาดออก จะตัดให้มันเป็นหัวกิ้งก่าเลย ตัดให้มันเป็นอะไร ตัดให้มันเป็นหัวลูกแตงโม มะพร้าวอ่ะกลมๆ ดีขึ้นไหม
ไปแล้วค่ะ
ดี หายยัง
ไปแล้ว
เอาทีนี้ไล่ตัวนี้เนี่ยเอาปลายหวีไล่ดิ เอาปลายหวีเดินมาเลย
ปลายหวี
เอาแปรงมาเนี่ยแปรงกบแปรงมาเนี่ยแปรงมาเนี่ย เอา ปลายหวี ไล่เลย ปลายหวีปลายหวี ปลายหวีนั่นถี่เธอผมบอกว่าเธอให้จำไว้ตลอดชีวิตใช่ไหม ถ้ามีการไถขาวนวลกลืนให้ใช้อะไร
ปลายหวี
ปลายหวีเนี่ยปลายหวีส่วนที่หนึ่งเดินใช่ไหมเนี่ยเดิน ไล่บาง เนี่ยเห็นมันโผล่ไหมเนี่ย มันโผล่ไหมเนี่ย มันเนี่ยค่อยๆไถออก ดี พอหยุดก่อนเธอว่ามันสวยต่างกันไหมเนี่ย
อันนี้ยาวกว่า
ใช่อันนี้มันดำๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไถแล้วดีขึ้นไหม
ค่ะ
มันกลืนไงขาวนวลกลืนมาเดินมา ไถเร็วๆกว่านี้หน่อยอย่าช้า อย่า slow motion มันไม่ใช่ตัวอย่างหนังนะ ดี ปัดกวาดไปนั่นแหละไถไป ใช่ไหมเธอดูให้มันเป็นว่า มันมีดำตรงไหนมันตรงนี้ดำๆเห็นไหมเนี่ย นี่ตัวดำๆเนี่ยนี่ดำๆเนี่ย ไถ เอียงหวีเอียงหน่อยอย่างนี้ เราต้องการจะไถให้มันสวนเส้นผมใช่ไหม เส้นผมมันชี้มาเนี่ยมันชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ไถสวนขึ้นไป ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
สวยแล้ว ตัวนี้ดำเลย อืม อืมพอ สวยไหม สวยแล้วมา
สวยค่ะ
ตัวไหนอีกนี่นี่ดำอยู่นี่นี่ดำดำ
ตรงนี้
นี่ดำดำอยู่เนี่ย สไลด์ออก ดี นั่นแหละ เริ่มหวีเริ่มเข้ามือยัง เริ่มเข้าไม้เข้ามือใช่ไหมเริ่มคล่องแล้ว
อาจจะ อาจจะ
เออดีดีดีไปไปไป
ไม่หรอกเดี๋ยว
ดูหน้าเด็กนะช่างออมหน้าเด็กนะ แต่เท่าไหร่38แล้วใช่ไหม
18
ฮะ
18
28เอาผมนึกว่า38เฮ้ย
37
อ่า
ไม่หนูกินชาเย็นเยอะ
ตัวนี้มันดำอยู่
มันเหนื่อยอ่ะ
ตรงนี้ปะคะ
ใช่ เอาโซนเอาเบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่ง
จวดจวดเลย สไลด์เลย ได้ยินเสียงไหม
อ่าค่ะ
ดีขึ้นไหม
ค่ะ
จุดจุดเดียวนี้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
เอาแปรงปลาดอก
แล้วก็
ขยี้เลยตรงไหนมันดำขยี้เลย
ตรงนี้
ขยี้เร็วๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ย ไถสไลด์สไลด์เอาเลยจวดจวด
ตรงไหนดำอีกตรงนี้
เออตรงไหนดำก็ไถ ดี นั่นแหละ ไถมันเร็วๆมันจรวดอะ จวดจ้าดจวดจ้าดเลย
ได้แล้วค่ะได้แล้วดีแล้ว
ดียัง ดีแล้ว คิดว่าจะเก็บตังค์เท่าไหร่หัวนี้
ค่ะ
50 บาท80 บาท100
ลูกค้าไม่จ่าย ค่ะ
ถ้าลูกค้าจริงอ่ะควรจะเก็บเท่าไหร่
ทรงนักเรียน80 บาท
เออ80 บาท100ก็ได้นะ150ก็ได้300ยังได้เลยตัดสวยๆเอา 0.5มาช่วยดิ
0.5
สไลด์เลย 0.5ไม่ใช่นี่มัน 1.5
เออ นี่ 0.5นี้
หิวข้าวบอกว่า ปังที่สุดในโลกอ่ะ จำไม่ง่ายจวดเลยจวดเลย
1.5 อ่ะตรงเก็บตรง
จวดเลยจวดเลยตรงนี้นี่นี่นี่จวดจวดขึ้นไป สวยยัง สวยยังสวยยัง
สวยสวยค่ะสวย
เออไปไปเดินมาเดินมาเร็ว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  เร็ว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  ดี เร็ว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  พอพอพอเลิกเลิกเลิกมาดูข้างหน้าเลยเอาไปเรียนมา เร็วคว่ำไปเรียนลง
เอาฟันออกไหมคะ
เอาออกดิ พอคว่ำแล้วจิกลากลง จิกลากลงจิกลากลงจิกลากลง เอาไปแต่ง ดี เขาเจ็บป่ะเขาเบา ปัดเสือผมออกพอแล้ว
บ้าน
อืม
ไม่มีเวลา
ก็ขออวยพรให้ช่าง นนทบุรีตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ เดินทางกลับบ้านปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ